บัดนี้ นะฉันจักไว้ พรให้ศรัทธาไทย ขันทุกทานที่มาท่านเทื่อนี้ให้มีพร้อมพำกัน นะเอทุกท่านนั้นให้มีแต่นอกความโศกทุกอย่ามีมาพันให้เสื่นบานตามบ้านนะท่านที่โมทนาแล้วให้เป็นบุญขนุนทรงอานิสงส์ขันทรงให้ก็สมดามดังพระไทย เออขอให้ท่านนั้นได้กระสมดังพระพรชัยตามที่ฉันแถลงไขดอกกาวมาข้าวนี้ขอให้มีพรหาดังที่ฉันไขจาดอกมานี่เด้อทานศรัทธา ท่านเทื่อนี้ให้มีแท้โคสุคน เออข้อหนึ่งนั้นมีอายุลื่นล้นกะทนอยู่ว่ายืนนานตลอดการอสงไขยโคสุคนเด้อเจ้าอย่าได้มีทั้งเศร้าเสวยบุญคุณทานมีอายุยืนนานตลอดการดอกสัวเท่ากะพองเท่าแก่ชาลาง ทั้งคุณหลวงคุณป้า หน้าบ่าวน้ออาทั้งคุณตาดอกคุณยายคู่สู่คนมวลพร้อมฉันขอโมทนาน้อมสาธุการดอกซอยซืนมีอายุยาวยืนอย่าได้ลดสัวเมียนขันเมื่อฟ้าก่อนชาลาม ขอสองเด้อแม่ป้าให้ผิวพองวันนาให้มีกายาใส่กระดังคำท้าไว้ขอให้สีใสเหลื่อมเทียมมณีใส่ซองคือดังท้องแทงปันวันนะเจ้าให้ซองเอา เอออย่าได้มีปูดเป้าเป็นเปื่อยเขมาเฮงขอให้เต็งตุ่มใส่อย่าเหี่ยวยานลงได้ชาลาไว้ถึงแล้วแนวใดใดให้คือเก่าอย่ามีทางลาเศร้าขันผิวเจ้าให้ดังคำนะมีวันนะเลิศล้ำประจำทานทุกพ้องการ ด้วยกุศลผลทานที่ท่านทำข้าวนี้ขอให้มีวันนะเกียงเพียงพระจันทร์มือสิบสี่รัศมีพุ่งพ้นให้คนห่มดอกแห่น้ำนะ ข้อสามนั้นให้มีสุขเลิศล้ำคำเสนียดยามาพานตลอดการแนวใดให้ซื่นใจสุขล้นด้วยกุศลศรัทธาเจ้าชาวเฮาได้สั่งก่อความเจ็บกะยาผ่อนความไข้กะยาเห็น เป็นดังคำน้อฉันเว้าแถลงมาขันทุกทาให้มีสุขขันทั่วหน้าศรัทธาเจ้าอย่าเก้ามองแน นะตลอดพวกพี่น้อง น้อยหนุ่มขันสมหลานที่มาทานเงินตากะดังกันเด้อป้าขอให้สุขสบายเนื้อในมนุษย์ซอยเสื่อนบ่ว่าวันหรือคืนให้สนุกคือคืนขันยืนมันดอกหมื่นปี นะเออนอกจากนี้ขันพ้นสีให้มีมามีกำลังวังชากะลืนคนจนยานป่านกับไพสันสร้างกุญชาโลกากันเฮ็ดอันใดแข่งขันมีกำลังต่อต้านบ่มียานดอกย้อนแผ่ นะเออแม่นสิถกถอดไม่ต้นใหญ่มหาศาลหรือสิทำกิจการดอกสิ่งใดบ่มีงอกำลังพอพาต้านภายสารเสมอดังตัวพละกำลังให้มีแห่งต่อสู้ศัตรูยันวาแลนนี้ นะขอหาเดือเทือนี้ได้แก่ปฏิภาณศรัทธาทานทั้งหลายให้ดังหมายเด้อเจ้ามีข้าลมคำเบาปัญญาไว้ใส่ซองปันกับมีหน่วยกองขันมองสิ่งว่าซองทำนะ ปฏิภาณเลิศลำคำพูดขันโวหานเหมือนนิทานพระราธาตั้งแต่ข้าวปางนั้นองค์พระจอมธรรมเจ้าสรรเสริญดอกเอินว่าพระราธาขันแก่กาดอกข้าวนั้นว่าต่อมานะชื่อเสียงดังทั่วฟ้ากะลือว่าปฏิภาณศรัทธาทานทั้งหลายให้ดังเดียวกันนั้นอันว่าพรทั้งหาแถลงมาขันเบาว่าขอให้มีทั่วหน้าขันลุงป่าหาม นะผู้แต่งทานนั่นละนามศรัทธาเอ๋ย โอ้ ยเดิม